สวัสดีครับ สวัสดีท่านที่เข้ามารับชมคลิปช่อง เอ็มซ่า Channel Android ทุกท่านนะครับ ก็กลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ในช่วงเวลาเย็นๆ เราจะมาอัปเดตราคาของมือถือกันนะครับสำหรับคลิปวันนี้ผมมีมือถือ สอง รุ่นนะครับ ที่จะมาเปรียบเทียบทั้งสเปค แล้วก็ราคานะครับ ให้กับทุกท่านได้ดู มือถือ สอง รุ่นนี้ รุ่นแรกเป็นรุ่นใหม่ล่าสุดนะครับ ก็คือ Oppo A สามสิบเอ็ด ส่วนอีกรุ่นหนึ่งที่จะนำมาเปรียบเทียบกันก็จะเป็นในส่วนของยี่ห้อ Vivo นะครับ เป็นรุ่น วาย สิบห้า ปี สองพันยี่สิบ นะครับ ซึ่งความน่าสนใจของมือถือทั้ง สอง รุ่นนี้ต้องบอกเลยว่าในปัจจุบันนะครับมีการลดราคาลงมาให้เยอะมาก อย่างเช่นการซื้อเครื่องพร้อมโปรนะครับ สามารถซื้อได้ในราคาเริ่มต้นประมาณ หนึ่งพันเก้าสิบ บาทเท่านั้น ซึ่งสำหรับคลิปวันนี้เราจะมาดูความแตกต่างนะครับ เราก็จะมาดูว่าถ้าเราจะซื้อจริงๆ ทั้ง สอง รุ่นนี้เราควรที่จะเลือกซื้อรุ่นไหนเป็นราคาในเดือนสิงหาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ ซึ่งก่อนที่เราจะไปดูในเรื่องของราคาเดี๋ยวเรามาดูข้อมูลการเปรียบเทียบกันก่อนนะครับ ทั้ง vivo Y สิบห้า ปี สองพันยี่สิบ แล้วก็ Oppo A สามสิบเอ็ด ปี สองพันยี่สิบ เช่นเดียวกัน ซึ่งข้อมูลโดยรวมทั่วไปนะครับ ทั้ง สอง รุ่นนี้ก็สามารถใช้งานแบบ สอง ซิมได้นะครับ เป็นแบบ Nano SIM ในส่วนของการวางขายนะครับ vivo Y สิบห้า วางขายเมื่อปลายปี สองพันสิบเก้า ที่ผ่านมานะครับ ส่วน Oppo A สามสิบเอ็ด วางขายเมื่อประมาณเดือนมีนาเมษาปี สองพันยี่สิบ นะครับ ซึ่งถ้าเทียบความใหม่ Oppo A สามสิบเอ็ด ก็จะเป็นรุ่นใหม่กว่าทางด้าน vivo Y สิบห้า ในเรื่องของขนาดต่างๆนะครับ Oppo A สามสิบเอ็ด จะมีขนาดที่ใหญ่กว่าทางด้าน vivo Y สิบห้า อยู่ประมาณหนึ่ง แต่ว่าจะมีน้ำหนักที่เบากว่านะครับ ส่วนในเรื่องของจอการประมวลผลนะครับ ชนิดของหน้าจอของทั้งสองรุ่น vivo Y สิบห้า เป็นจอแบบ แอล ซี ดี Screen สิบหก ล้านสีนะครับ ส่วนทางด้าน Oppo A สามสิบเอ็ด เป็นหน้าจอแบบ Color ไอ พี เอส แอล ซี ดี Screen ซึ่งขนาดของหน้าจอ vivo Y สิบห้า จะอยู่ที่ประมาณ หกจุดสามห้า นิ้วนะครับ ความละเอียดเป็นแบบ เอช ดี Plus ส่วนทางด้าน Oppo A สามสิบเอ็ด ขนาดของหน้าจอจะใหญ่กว่านะครับ ก็คือ หกจุดห้า นิ้ว ความละเอียดเป็นแบบ เอช ดี Plus เหมือนกัน อัตราส่วนการแสดงผลของหน้าจอนะครับ vivo Y สิบห้า จะเป็นแบบ สิบเก้าต่อห้าต่อเก้า ส่วน Oppo A สามสิบเอ็ด จะเป็นแบบ ยี่สิบต่อเก้า ในส่วนของค่า พี พี ไอ ใกล้เคียงกันนะครับ vivo Y สิบห้า อยู่ที่ประมาณ สองร้อยหกสิบแปด พี พี ไอ ส่วนทางด้าน Oppo A สามสิบเอ็ด อยู่ที่ประมาณ สองร้อยเจ็ดสิบ พี พี ไอ นะครับ เมื่อคิดหน้าจอเป็น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ vivo Y สิบห้า จะมีส่วนที่แสดงผลหรือว่าส่วนที่เป็นหน้าจออยู่ประมาณ แปดสิบเอ็ดจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ส่วน Oppo A สามสิบเอ็ด จะอยู่ที่ประมาณ แปดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ นั่นก็แสดงว่าพื้นที่ส่วนหน้าจอนะครับของ Oppo A สามสิบเอ็ด ก็จะมีมากกว่าทางด้าน vivo Y สิบห้า ในส่วนของ Memory นะครับ แรมของทั้งสองรุ่นเริ่มต้นที่ สี่ กิกนะครับ แต่ว่า Oppo A31 ในบ้านเราก็จะมีทั้งรุ่น แรม สี่ แล้วก็รุ่น แรม หก นะครับ ความจุของ A31 บ้านเราก็น่าจะเริ่มต้นที่ประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกนะครับ ส่วน vivo Y สิบห้า จะอยู่ที่ หกสิบสี่ กิก ซึ่งทั้ง สอง รุ่นสามารถใส่ micro เอส ดี card ได้เพิ่มได้สูงสุดถึง สองร้อยห้าสิบหก กิกนะครับ ส่วนรายละเอียดอย่างอื่นในเรื่องของการเชื่อมต่อต่างๆ ก็เรียกได้ว่าแทบจะเหมือนกันนะครับ อย่างเช่นบลูทูธก็จะเป็นเวอร์ชัน ห้าจุดศูนย์ ทั้ง สอง รุ่น เดี๋ยวเราไปดูกันที่รายละเอียดของกล้องหลังกันบ้างนะครับสำหรับ vivo Y สิบห้า นะครับให้ความคมชัดหรือว่าความละเอียดของกล้องหลังสำหรับเลนส์หลักอยู่ที่ประมาณ สิบสาม ล้านพิกเซลนะครับส่วน Oppo A31 จะอยู่ที่ประมาณ สิบสอง ล้านพิกเซล การบันทึกวิดีโอทั้ง สอง รุ่นทำได้ที่ประมาณ หนึ่งพันแปดสิบ พี นะครับส่วนกล้องหน้าของ vivo Y สิบห้า ความละเอียดจะอยู่ที่ สิบหก ล้านพิกเซล ในขณะที่ Oppo A31 ให้มาเพียงแค่ แปด ล้านพิกเซลนะครับ การบันทึกวิดีโอของกล้องหน้าก็เช่นเดียวกันทำได้ที่ หนึ่งพันแปดสิบ พี สามสิบ เอฟ พี เอส ทั้ง สอง รุ่น ส่วนระบบปฏิบัติการนะครับของทั้ง สอง รุ่นเป็น Android เวอร์ชันเก้า นะครับ ชิปเซ็ตที่ให้มานะครับ vivo Y สิบห้า จะเป็น MediaTek Helio พี ยี่สิบสอง ส่วนทางด้าน Oppo A31 จะเป็น MediaTek Helio พี สามสิบห้า นะครับ ความเร็วของ ซี พี ยู vivo Y สิบห้า อยู่ที่ สองจุดศูนย์ นะครับ ส่วน A31 อยู่ที่ สองจุดสาม นะครับ ซึ่งดูจากตรงนี้ก็ใกล้เคียงกันนะครับ ส่วนในเรื่องของแบตเตอรี่นะครับ vivo Y สิบห้า ให้ความจุแบตมาอยู่ที่ประมาณ ห้าพัน มิลลิแอมป์ในขณะที่ Oppo A31 ให้มาประมาณ สี่พันสองร้อยสามสิบ มิลลิแอมป์นะครับ นี่ก็เป็นข้อมูลการเปรียบเทียบสเปคทั้งหมดโดยรวมนะครับของทั้ง สอง รุ่นนี้ เดี๋ยวเราไปดูกันต่อในเรื่องของราคากันเลยนะครับ มาดูกันว่าราคาปัจจุบันในปลายเดือนสิงหาคม ทั้ง Oppo A31 แล้วก็ vivo Y สิบห้า มีราคาเป็นอย่างไรบ้าง เริ่มต้นดูกันที่เว็บไซต์ Lazada นะครับสำหรับ Oppo A31 รุ่น แรม สี่ รอม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด เป็นเครื่องแท้ประกันศูนย์หนึ่งปีเต็มนะครับ ซื้อวันนี้แถมหูฟังให้ฟรี มีให้เลือกกัน สาม สีนะครับ จากราคาปกติ ห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ลดเหลือ สี่พันเก้าร้อยห้าสิบ บาท สามารถเก็บเงินปลายทางได้นะครับ เปลี่ยนคืนสินค้าได้ภายใน เจ็ด วัน มีประกันของศูนย์ Oppo หนึ่ง ปีเต็ม ท่านใดสนใจอยากจะสั่งซื้อเข้าไปดูรายละเอียดแล้วก็สั่งซื้อกันได้นะครับ ที่ลิงก์ใต้คลิป Oppo A31 จาก Lazada สี่พันเก้าร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้น ส่วน vivo Y สิบห้า นะครับ ปี สองพันยี่สิบ รุ่นนี้เป็นรุ่น แรม สี่ รอม หกสิบสี่ นะครับ ช่วงนี้มีการจัดโปรถึงวันที่ หนึ่ง กันยายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จากราคาปกติ สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ ลดเหลือ สี่พันหนึ่งร้อยหกสิบ บาท มีให้เลือก สอง สี ในส่วนของการชำระเงินก็เก็บเงินปลายทางได้นะครับ เปลี่ยนคืนสินค้าได้ภายใน เจ็ด วัน มีประกันให้ หนึ่ง ปีเต็ม ท่านใดสนใจอยากจะซื้อ vivo Y สิบห้า สี่พันหนึ่งร้อยหกสิบ บาทจาก Lazada เข้าไปสั่งซื้อกันได้เช่นเดียวกันนะครับดูกันต่อเลยที่ทางด้านแอป Shopee หรือว่าเว็บไซต์ Shopee นะครับสำหรับ Oppo A สามสิบเอ็ด ร้านนี้สามารถใช้โค้ดส่วนลดได้นะครับแล้วก็มีคอยคืนให้ด้วยช่วงนี้มีการจัดโปร เก้า เดือน เก้า นะครับ Oppo A สามสิบเอ็ด รุ่นนี้เป็นรุ่น แรม สี่ รอม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด นะครับประกันศูนย์แท้จากราคาปกติ ห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า นะครับลดเหลือ สี่พันห้าร้อยแปดสิบ บาทท่านใดสนใจก็สามารถเข้าไปสั่งซื้อกันได้นะครับส่วนทางด้าน vivo Y สิบห้า จาก Shopee เหมือนกันรุ่นนี้เป็นรุ่น แรม สี่ รอม หกสิบสี่ เครื่องใหม่ประกันศูนย์ หนึ่ง ปีนะครับจากราคาปกติ สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทก็ลดเหลือ สี่พันหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทเป็นราคาที่น่าสนใจนะครับซื้อวันนี้จัดส่งให้ฟรีถึงบ้านท่านใดสนใจนะครับไม่ว่าจะเป็น Oppo A สามสิบเอ็ด หรือว่าจะเป็น vivo Y สิบห้า ทั้งจาก Lazada แล้วก็ Shopee นะครับสามารถเข้าไปดูรายละเอียดแล้วก็สั่งซื้อกันได้เลยที่ลิงก์ใต้คลิปเดี๋ยวผมจะปักหมุดไว้ให้ด้วยนะครับตรงความคิดเห็นด้านบนสุดเพื่อให้ง่ายต่อการสั่งซื้อส่วนการซื้อเครื่องพร้อมโปรอินเทอร์เน็ตนะครับเดี๋ยวเราไปเริ่มต้นดูกันที่ Oppo A สามสิบเอ็ด จากทางด้านค่าย ดี แท็ก รุ่นนี้เป็นรุ่น แรม สี่ รอม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิก มีให้เลือกกัน สาม สีนะครับสำหรับราคาการซื้อเครื่องพร้อมโปรซื้อได้ในราคา หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาทรุ่นนี้เครื่องจะถูกระงับหากเราค้างชำระค่าบริการรายเดือนกับเขานะครับแล้วก็สามารถใส่ได้เฉพาะซิม ดี แท็ก เท่านั้นส่วนรายละเอียดของโปรอินเทอร์เน็ตทั้งหมดที่จะมีให้เราเลือกก็จะมีดังนี้แบบแรกเป็นรายเดือนเดือนละหกร้อยเก้าสิบเก้า บาทต่อเดือนนะครับซื้อเครื่องได้ราคา หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาทจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้า หนึ่งพัน บาทรวมจ่ายทั้งหมดในวันที่ซื้อเครื่องก็ประมาณ สองพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาทนะครับสำหรับโปรนี้ถัดมาตรงกลางเป็นโปรห้าเก้าเก้าซื้อเครื่องได้ราคา หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทพร้อมกับจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้า หนึ่งพัน บาทเหมือนกันนะครับรวมจ่ายทั้งหมดในวันที่เราซื้อเครื่องก็ประมาณ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทแล้วก็สุดท้ายเป็นโปรสี่เก้าเก้าต่อเดือนนะครับซื้อเครื่องได้ราคา หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาทจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้า หนึ่งพัน บาทเหมือนกันรวมจ่ายทั้งหมดในวันที่ซื้อเครื่องก็ประมาณ สองพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาทซึ่งทุกโปรมีสัญญาในการใช้งาน สิบสอง เดือนนะครับท่านใดสนใจสามารถไปหาซื้อกันได้ที่ศูนย์ ดี แท็ก ทุกสาขาส่วน vivo Y สิบห้า ปี สองพันยี่สิบ นะครับมีให้เลือกสองสีราคาเริ่มต้นก็ หนึ่งพันเก้าสิบ บาทรุ่นนี้เป็นรุ่นที่เครื่องจะถูกระงับหากค้างชำระค่าบริการรายเดือนกับเขาส่วนรายละเอียดของโปรอินเทอร์เน็ตทั้งหมดที่จะมีให้เราเลือกก็จะมีสามโปรเหมือนกันนะครับแบบแรกเป็นรายเดือนเดือนละหกร้อยเก้าสิบเก้า บาทต่อเดือนซื้อเครื่องได้ราคา หนึ่งพันเก้าสิบ บาทจ่ายค่าอินเทอร์เน็ตล่วงหน้า หนึ่งพัน บาทนะครับรวมจ่ายทั้งหมดในวันที่ซื้อเครื่องก็ประมาณ สองพันเก้าสิบ บาทนะครับตรงกลางเป็นโปรห้าเก้าเก้านะครับซื้อเครื่องได้ราคา หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทจ่ายค่าอินเทอร์เน็ตล่วงหน้าเพียงแค่เจ็ดร้อย บาทเท่านั้นนะครับรวมจ่ายทั้งหมดในวันที่ซื้อเครื่องก็ประมาณ สองพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาทนะครับแล้วก็สุดท้ายเป็นโปรสี่เก้าเก้าซื้อเครื่องได้ราคา หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบ บาทจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้าเจ็ดร้อย บาทเหมือนกันรวมจ่ายทั้งหมดก็ประมาณ สองพั พันสามร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ ทุกโปรมีสัญญาในการใช้งาน สิบสอง เดือนเหมือนกัน ท่านใดสนใจนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Oppo A สามสิบเอ็ด หรือว่าจะเป็น Vivo Y สิบห้า นะครับ จากทางด้านค่าย ดี แท็ก สามารถไปหาซื้อกันได้เลยที่ศูนย์ ดี แท็ก ทุกสาขา ส่วนค่ายที่ สอง เดี๋ยวเราไปดูกันที่ค่าย True Move H นะครับ เริ่มกันที่รุ่นแรก Oppo A สามสิบเอ็ด รุ่น แรม สี่ รอม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด นะครับ รองรับเฉพาะเครือข่าย True Move H เท่านั้น เครื่องจะถูกล็อกหากค้างชำระค่าบริการรายเดือนกับเขา สำหรับราคาเครื่องเปล่าขายอยู่ที่ ห้าพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ ส่วนการซื้อเครื่องพร้อมโปร เริ่มต้น สองพันหกร้อยเก้าสิบเก้า บาท เป็นโปรโมชั่นการเปิดเบอร์ใหม่นะครับ ส่วนรายละเอียดของโปรก็จะมีให้เลือกกัน สาม แบบ แบบแรกเป็นรายเดือนเดือนละ หกร้อยเก้าสิบเก้า บาทต่อเดือน ซื้อเครื่องในราคา สองพันหกร้อยเก้าสิบเก้า นะครับ จ่ายค่าเน็ตล่วงหน้า หนึ่งพัน บาท รวมจ่ายทั้งหมดในวันที่ซื้อเครื่องก็ประมาณ สามพันหกร้อยเก้าสิบเก้า บาท มีสัญญาในการใช้งาน สิบสอง เดือน สำหรับอินเทอร์เน็ตของโปรนี้ให้มา สามสิบ กิกนะครับ ค่าโทรให้มา สองร้อยห้าสิบ นาที ตรงกลางเป็นโปร ห้าเก้าเก้า ซื้อเครื่องได้ราคา สองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท จ่ายค่าเน็ตล่วงหน้า หนึ่งพัน นะครับ มีสัญญาในการใช้งาน สิบสอง เดือน อินเทอร์เน็ตให้มา ยี่สิบ กิก ส่วนค่าโทรก็ สองร้อยห้าสิบ นาที แล้วก็โปรสุดท้ายเป็นโปร สี่เก้าเก้า นะครับ ซื้อเครื่องได้ราคา สามพันสองร้อยเก้าสิบเก้า บาท จ่ายค่าเน็ตล่วงหน้า เจ็ดร้อย อินเทอร์เน็ตให้มา สิบหก กิกนะครับ ค่าโทรก็ สองร้อย นาที ทุกโปรโทรในเครือข่าย True Move H ได้ไม่อั้นนะครับ ส่วน vivo Y สิบห้า นะครับ รุ่นนี้ก็ใส่ได้เฉพาะซิม True Move H เหมือนกัน ราคาเครื่องเปล่าขายอยู่ที่ สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ ส่วนการซื้อเครื่องพร้อมโปร เริ่มต้น สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาท เป็นโปรแบบเปิดเบอร์ใหม่ ซึ่งก็จะมีรายละเอียดของโปรอินเทอร์เน็ตให้เลือกกัน สาม แบบ แบบแรกเป็นรายเดือนเดือนละ หกร้อยเก้าสิบเก้า บาทต่อเดือนนะครับ ซื้อเครื่องได้ราคา สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า จ่ายค่าเน็ตล่วงหน้าเพียงแค่ ห้าร้อย บาท มีสัญญา สิบสอง เดือนนะครับ อินเทอร์เน็ตให้มา สามสิบ กิก ค่าโทรก็ สองร้อยห้าสิบ นาที โปร ห้าเก้าเก้า ซื้อเครื่องได้ราคา สามพันเก้าสิบเก้า บาท จ่ายค่าเน็ตล่วงหน้า ห้าร้อย มีสัญญา สิบสอง เดือน อินเทอร์เน็ตให้มา ยี่สิบ กิกนะครับ ค่าโทรก็ สองร้อยห้าสิบ นาที โปร สี่เก้าเก้า ซื้อเครื่องได้ราคา สามพันสองร้อยเก้าสิบเก้า บาท จ่ายค่าเน็ตล่วงหน้า ห้าร้อย อินเทอร์เน็ตให้มา สิบหก กิก ส่วนค่าโทรก็ สองร้อย นาที ทุกโปรโทรในเครือข่าย True Move H ได้ไม่อั้นไม่จำกัดนะครับ ใครสนใจสามารถไปหาซื้อกันได้เลยที่ True Shop ทุกสาขา ส่วนค่ายสุดท้ายเป็นของค่าย เอ ไอ เอส นะครับ Oppo A สามสิบเอ็ด รุ่น แรม สี่ รอม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ราคาเครื่องเปล่าขายอยู่ที่ ห้าพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ ส่วนการซื้อเครื่องพร้อมโปร เริ่มต้น สองพันเก้าร้อยแปดสิบเก้า บาท ส่วนทางด้าน vivo Y สิบห้า นะครับ ราคาเครื่องเปล่าขายอยู่ที่ สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท โปรโมชั่นการซื้อเครื่องพร้อมโปรเป็นโปร เอ ไอ เอส Hot Deal นะครับ ซื้อได้ในราคา สามพันสี่ร้อยแปดสิบเก้า บาท ส่วนลูกค้าทั่วไปก็ สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ นี่ก็เป็นสรุปราคาทั้งหมดของ Oppo A สามสิบเอ็ด แล้วก็ vivo Y สิบห้า ในแบบการซื้อเครื่องพร้อมโปรอินเทอร์เน็ตนะครับท่านชอบของค่ายไหนก็สามารถไปหาซื้อกันได้เลย ส่วนถ้าท่านอยากจะซื้อเครื่องเปล่าก็สั่งซื้อได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนะครับก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมคลิปนี้ ถ้าท่านชอบหรือว่าเห็นว่าคลิปจากช่องของเรามีประโยชน์ ผมก็ฝากกดติดตามนะครับแล้วก็กดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปโปรโมชั่นดีๆแบบนี้มาให้กับทุกท่านได้รับชมต่อไปในทุกเดือนสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาทุกท่านไปก่อนเจอกันใหม่อีกทีคลิปหน้า สวัสดีครับ